เฮ้ยมีคนมา ทุกคนมีคนมา ผมว่าเขาน่าจะมาเพราะว่าบอทมันยิงใส่เราไปเยอะ เอาละครับ เอาละครับทุกคน มีคนมาครับ น่าจะมาหุ้ย มีคนมาส่อง เขาเห็นเราปะเนี่ยไอ้มนุษย์ <laughs> งูฉกฉกไปหนึ่งคนครับพิษมันแรงอะนะงูตัวนี้ทำไมบอทยังส่องอยู่วะ เฮ้ยมีเสียงวิ่งมา อุ้ยโดนตัวดังเอื้อไปแล้วถึงเวลาแล้ว วันพันแมน <laughs> ดูมันยิงกดดูมันยิงกด เฮ้ยบอสเฟสปะน่ะ นี่ไงบอสเฟสจริงด้วยทุกคนเห็นปะ งั้นเราเก็บไปนะครับกระเป๋ายี่สิบแปด เราก็จะเฮ้ย
Oh my god!
ทุกคนคีย์การ์ด สามแสน สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับไม่รู้จะเล่นปืนอะไรวันนี้ก็เลยจะมาเล่นมนุษย์งูกันสักหน่อยนะครับเราจะมาเป็นมนุษย์งูในด่านนอตทริดเพราะว่าช่วงนี้มันมีอีเวนต์ด่านมืดนอตทริดจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกเพราะว่าเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยได้เล่นปืน snipe เท่าไหร่หรือว่าพูดง่ายๆคือไม่ค่อยได้ยิงพวกปืนประเภท bolt action นะครับมันยิงยากอะเกมเนี้ยผมยิง snipe หลายครั้งแล้วถ้าไม่ใช่ เอ เอ็กซ์ นะยิงไม่แทบไม่โดนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่น Mosin กันหน่อยดีกว่าซึ่งราคามันค่อนข้างถูกนะเมื่อเทียบกับ snipe ที่มีคุณภาพสูงอย่างเช่นพวก เอส เจ เอ อาร์ สามสิบ หรือว่า เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ อะไรแบบนี้นะอันนี้ผมจะใส่เป็นเก็บเสียงนะครับ เอ็ม เค สิบสี่ แล้วก็ scope เอ็กซ์ สิบหก ซึ่งราคารวมๆกระบอกนี้น่าจะประมาณ สี่หมื่น เนาะเพราะว่า scope มันประมาณ สองหมื่น แล้วก็เก็บเสียง หมื่นหนึ่ง ปืนก็อีกประมาณ หมื่นหนึ่ง รวมของแต่งนะครับค่า status ก็ไม่มีอะไรมากครับระยะหวังผล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ความแม่นยำ แปดสิบสี่ ซึ่งสูงนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่าค่ากายศาสตร์ศูนย์เลยนะครับจริงๆมันสามเนี่ยเพราะว่าผมไปใส่ท้าย <laughs> แต่จริงๆก็คือสามกับศูนย์นี่แทบไม่ต่างกันนะครับขึ้น scope ช้ามากเดี๋ยวไปลองดูในเกมว่าจะไหวหรือเปล่าเอาเป็นว่าผมจะไม่เอาปืนอื่นไปเลยนะเช่นพวกปืนพกมาป้องกันตัวเราจะเล่นแบบแบบนี้เลยเพื่อให้มันมีความเป็นมือ snipe ที่แท้จริงนะผมก็จะเอาไปแค่หูฟังพอคือจัดให้มันครบ สามหมื่น นะครับปืนเนี้ยกับหูฟังแล้วก็อ่ะนี่ของแค่นี้นิดหน่อยกระสุนนะครับก็รวมๆประมาณ สามหมื่นหกพัน ก็คือเล่นปิดกั้นได้ละเดี๋ยววันนี้จะเล่นที่ Northridge ปิดกั้นละกัน อ๋อฝั่งนี้ลงเรื่อยนะครับมันมี safe ฟรีอยู่แต่ว่าเรา ยังไม่รีบไปนะเพราะว่าเราเป็นมือ snipe เราต้องห้าม ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ โดนโถมได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดเกิดเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างนะทุกคนคือเราก็จะพยายามค่อยๆเดินไปเช็คทีละนิดทีละนิดนะ อาจจะแบบเล่นอื่นๆอาดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามือ snipe นะยังไงมันก็ต้องซุ่มนะครับมันก็ต้องซุ่มต้องดักต้องติ่มอะเออคือจะไปวิ่งไล่ยิงก็คงไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยกายศาสตร์แบบศูนย์ ดูดิ <laughs> คือขึ้น scope เนี่ยถ้าเจอบุกระยะประชิดก็คือตายเลยนะครับแทบจะขึ้น scope ยิงเร็วไม่ได้แล้วอะ เฮ้ย เอา มีคนมาแล้วครับโกดังโกดัง save ฟรีบอกแล้วมันต้องมีคนมาหลังจากที่เรารอมาห้านาทีในที่สุดก็มีคนมาซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่คนนะเปิดหรือยังไม่รู้นะครับแต่ไกลอยู่นะเฮ้ย คนหรือเปล่าอะเฮ้ยคน ขอหัวนิด
Nope.
ๆไม่โดนเหรอ
Nope.
เฮ้ย เออโดนหลัง โดน เหมือนโดนหลังหรือโดนขาไม่รู้ครับ เฮ้ยทำไมนัดแรกผมยิงไม่โดนหัวเขาวะ แป๊บนึงครับทุกคนเติมกระสุนก่อน งงเลยอะทำไมยิงไม่โดนเมื่อกี้ไอ้นัดแรกยิงไม่โดนหัวเฉยเปลี่ยนตำแหน่ง เผื่อเขาเห็นเรานะ เฮ้ยทำไมผมกดซูมไม่ค่อยติดวะมันแหลกหรือเปล่าเนี่ยปิงยี่สิบสี่เองนะ ไม่รู้เป็นไรครับตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเซิร์ฟยังแหลกอะแตกเดี๋ยวก่อนแล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย อุ้ยหายแล้วไอ้มนุษย์ อุ้ย เขายังไม่เห็นเรา เขากำลังหาเราอยู่นะครับโอ้โหดูไกลมากครับทุกคนถ้าเราไม่ซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะคือไม่มีทางเห็นนะนิ่งๆไอ้มนุษย์ เหมือนเขาจะเห็นผมไปด้วย เอ้าไม่โดนได้ไง
Nope.
แป๊บครับฉีดยาแดงก่อนทุกคนคือค่าสมาธิเราลดเร็วมากครับเวลามันขึ้น scope ใหญ่ๆอ่ะมันจะเหนื่อยเร็วนะถ้าเราฉีดยาแดงเนี่ยเห็นไหมค่าสมาธิมันจะมันจะ boost ขึ้นเยอะนะครับทำให้เราเล็งได้นานขึ้น แต่ทำไมเรายิงไม่โดนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปไหนแล้วอุ๊ย ขอนัดนึง นิ่งๆหน่อยโอ้โหมันนั่งพอดีอันนี้ไม่โดน
Nope.
ครึ่งนัด โหยิงไปเกือบสิบนัดยิงไม่โดน เหมือนเขาหาเราอยู่เลย ขอสักนัดเถอะ เฮ้ยโดน เอาตาย เออทีอย่างนี้โดนไอ้ไอ้เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงวะหรือว่ามันเหินวะ <laughs> โอ้ยยิงกันสุดหมดเลยทุกคน ไปหรือแปดนัดบอทขอยิงหน่อยสิเล็งหัว เนี่ยอย่างนี้ก็โดน เอออาจจะเป็นเพราะว่าระยะยิงมันมันไกลไปก็ได้นะครับเพราะว่าบอทเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่านะ บอทที่ผมยิงเมื่อกี้มันยืนนิ่งๆแล้วอยู่ใกล้ยิงหัวก็โดนหัวแต่ศัตรูคนเมื่อกี้ที่ผมยิงเขาอ่ะเขาน่าจะอยู่เกินระยะหนึ่งร้อยเก้าสิบระยะปืนอะนะมันก็เลยอาจจะยิงไม่แม่นอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่ามีเพื่อนเขาหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ไม่กล้าไปเก็บของเหมือนกันนะเสียวๆว่าเขาจะมาดักเหมือนกันอุ้ยคอซี เดี๋ยวก่อนนะหูคือเรายิงโดนไปสามนัดนะครับ แต่เขาน่าจะแบบเลือดไม่เต็มน่าจะแขนหักขาหักอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ กระเป๋าลัส เล็งใครอะนาย ไม่รู้ว่าเขาเล็งเราหรือเล็งคนอื่นขอแบบหัวเน้นๆได้ไหม บ้า อ้าวโดนหัว กระเป๋ารัดซับเดี๋ยวไปดูหน่อยแล้วกัน อันนี้คือเขาเล็งฝั่งนู้นนะ มันมีคนหรือเปล่าวะ หรือว่าเขาเล็งเราอะไม่น่าใช่นะเขายิงด้วยนะครับน่าจะยิงบอทแล้วล่ะถ้างั้นนะ น่าจะเพื่อนเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้โหเซ็ตประหยัดครับมี เอส วี ดี ด้วย หลีกใหญ่กว่าเราปะเนี่ย เฮ้ยบอท โอ้โหคือคนนี้คือแบบฟาร์มมาแล้วนะครับของม่วงเต็มเลย น่าจะเปิดเซฟไปแล้วนะครับ เอส วี ดี ผมไม่เอาไปแล้วกันนะทุกคน ไอบอทโอ้โหตกใจ โอเคไม่น่าจะมีอะไรละเอา เอ เค ไปแล้วกันนะครับถือไว้ก่อน อันนี้หน้ากากอุ้ย ใครยิงเรา วู้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เหรอ ไปไหนวะ ชิบหายละ มันอ้อมมาเนี่ยโอ้โหเอ้ย น่าจะตีใหม่มานะครับไม่แน่ใจหรือไม่ก็เพื่อนเขาอะแต่ว่าเจอ เอ หนึ่งศูนย์ งี้ระยะระยะประชิดไม่ไหวนะครับเพราะมันยิงรัวกว่าเราเว้ย ตามมาหรือเปล่าไม่รู้นะตามอุ้ยอ้าอ้าเก็บเสียงอะไรแบบนี้นะ โหแล้วเมื่อกี้ไม่ได้กินยาแก้ปวดถ้าขาหักเมื่อกี้ก็คือตายครับ มันยิงมาจากโกดังหรือตรงไหนวะเนี่ย ใส่เก็บเสียงแล้วก็หาไม่เจอแล้วมันเจอเราได้ไงวะ โอ้แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนอีกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีปืนปืนกลหรือเปล่านะขอทิ้งระยะห่างหน่อยอยากจะวัด อยากจะวัดสุดยาแดงโอเค ฉีดโอ้ยอ้ามันมาพอดี ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อ้าหลังรถตู้เอ้ยยาหมดเหนื่อย เฮ้ยทำไมขึ้นสโคปไปไหนแล้ว เหนื่อย เจอแล้วอ้า <laughs> เจอขึ้น scope มันมันทำไมมันขึ้น scope ไม่ได้วะเมื่อกี้มัน bug วะเนี่ยหรือว่าผม lag วะ เหมือนตอนต้นเกมเลยอะเหมือนมัน lag อะ เออขึ้น scope ไม่ได้แล้วผมก็เลยจะกดเปลี่ยนไปเป็น เอ เค ยิงโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ เอ็ม หนึ่ง นั่นไงผมว่าแล้วรอบนี้เร็วครับ สองนาทีเท่านั้นก็มีคนมาที่โกดังแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะคือเซฟฟรีอ่ะคนหลายๆคนพยายามมาฟาร์มกันอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ทดสอบแล้วนะครับรอบที่แล้วเรา warm แล้วทุกคนผมแม่นขึ้นละทำไมมันขึ้น scope แปลกๆวะ มัน lag อีกแล้วปะเนี่ย ping สี่สิบสี่ อุ้ยโอ้โหเหนื่อยเมื่อกี้ว่าจะยิงแล้วนะครับแต่ว่าเป้ามันเบี้ยวนะครับเราเหนื่อยพอดีทุกคน เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป้าเราเป้าเราเบี้ยวนะ เมื่อกี้เขาเห็นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่เขาชะแงบมา เฮ้ย โดน อ่ะ คนแรกโดนครับไม่รู้ไม่รู้ว่าโดนหัวหรือหรือตัวแต่ดังชื่อ ตายเปล่าไม่รู้ <laughs> แป๊บหนึ่ง เสียดายเสียดายไอ้จังหวะที่สองคือเป้ามันเบี้ยวนะครับผมผมสังเกตว่าว่าผมจะเล็งตาม ตามเป้าดำนะครับคือเป้าดำหันไปทางไหนดูคนนี้มันกระโดดไอ้มนุษย์ เขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่า เรายิงมาจากทางนี้เขาหลบ เฮ้ยหรือว่าเพื่อนเขาไม่ตายปะวะแต่มันดังชื่อนะผมไม่รู้ว่าโดนตัวหรือว่าหัว น่าจะคานไปชุบแล้วอะ หรือถ้าไม่ไม่งั้นก็อาจจะน็อกก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหเสียดายว่ะแป๊บนึงครับทุกคน ผมคิดว่าเราควรอ้อมไปนะเพราะว่าตอนนี้ ไม่มีมุมแล้วเขารู้แล้วว่าเรายิงมาจากฝั่งนี้นะ ไม่ใช่ว่ามันดักนอนอยู่แถวนี้นะ น่ากลัวจังวะ แต่ผมจะไม่วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับเพราะว่าเราเป็นสไนนะอย่าลืม เราต้องรอให้เขาแบบโผล่หรืออะไรแบบเนี้ย ไม่เหมือนมีเสียงนะเมื่อกี้ ทำไมบอทยังส่องอยู่วะ เฮ้ยมีเสียงวิ่งมา อุ๊ยโดนตัวดังเอื้อไปแล้วถึงเวลาแล้ว วันพันแมน <laughs> นี่ขอบคุณมากยิงเข้าหัวบอด หมวกอะไรหมวกสี่เหรอ อุ้ยเกาะสี่ว่ะคนนี้ เดี๋ยวนะแสดงว่าผมยิงโดนอกเขานะครับเหลือสิบแปดเอง โอ้โห เอามาเลยจ้าไปแล้ว reset ก่อน reset ก่อน เผื่อมีคนมานะครับเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย นี่ศพเพื่อนเขาใช่ไหมเนี่ย หมวกอะไรเนี่ยเอ้ยเกาะสามโอ้โหผมยิงโดนหัวเขาอะ มีคนมา เมื่อกี้ขึ้นมันขึ้นครับทุกคน กี่คนวะเนี่ย มีคนมาเฉยวะ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ขึ้นมันขึ้นนะครับ ยังไม่อยากยิงเดี๋ยวเปิดจุดอุ๊ย เขาหาเราอยู่ อุ๊ยโอ้โหโดนตัว ไม่ได้เล็งหัว ตาย เดี๋ยวนะคนละคนหรือเปล่าวะไอคนแรกที่ผมยิงเหมือนเหมือนหลีดคนละแบบนะ ไม่แน่ใจแล้วครับตอนนี้ แต่น่าจะสไนนะเพราะว่าตอนเขาส่องอ่ะผมเห็นมันปืนมันยาวๆอ่ะเอาแล้วศพไปไหนวะนะ ไม่รู้เขาอ้อมหรือเปล่าครับไปละ <laughs> ไม่อยู่แล้ว แต่รอบนี้ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งโถมผมมาผมจะเอาปืนกลเล่นนะครับทุกคนผมจะไม่ไม่ไม่ทำเป็นเก๊กใช้ใช้โมซินเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะ เออ คือผมจะตั้งรับด้วยปืนกลละถ้าระยะไกลเราค่อยเปลี่ยนเป็นโมซินประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่ตายเหมือนรอบที่แล้วคนว่าเขาจะรู้ปะ โบ๊ะเข้าหัว ศพไปไหนวะ ผมไม่รู้นะว่าเขาเห็นเราหรือเปล่าแต่ว่าถ้าระยะอย่างเงี้ยหญ้ามันไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามีสไนเขาก็น่าจะเห็นผมเหมือนกันแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเห็นใครก่อนนะครับ มนุษย์งูปะทะงู งูปะทะงูแล้วศพเขาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย สไนจริงด้วยมันเห็นเราก่อนจบครับแบบนี้ไม่น่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะผมคิดว่าน่าจะเป็นโมซินเหมือนเรานี่แหละไม่รู้ว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่านะครับ <laughs> เนี่ยถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นสไนแล้วเราเจอเจอโดนเจอตัวก่อนก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกคน ก็คือจะเสียเปรียบทันทีนะครับมันจะไม่เหมือนแบบ ถ้าเราเป็นเอ้ยโอ้โหเอ้ย มันเห็นผมเหรอเหมือนโดนยิงจากทางซ้าย ไอ้นี่มัน M เอ็ม โฟร์ ครับผมก็นึกว่าโดน snipe ตอนแรก คนละคนนะเพราะว่าไอ้คนที่ยิงผมตอนแรกมันเป็น snipe ไอ้ตี้แรกอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตี้ที่แบบตามเสียงมา เนี่ย มีเสียงอยู่เลยโอ้โหมันใส่ จี เอส ทู อ่ะ จี เอส ทู หรือ จี เอส สิบ วะมันได้ยินเราได้ไง ยังไม่มีคนกดไอ้สวิตช์ สถานีเคเบิลนะครับ ไม่แน่ใจมีคนหรือเปล่ารอบนี้เงียบๆแปลกๆเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปเปิดเซฟลงกันบัตรน้ำ เฮ้ย เปลืองกระสุนไหมเนี่ยไอ้บอส ว่าจะปีนขึ้นไปซะหน่อย นั่งทำไมเราเอาเกาะมา โหเกาะสอง อย่างน้อยก็อุ้ย โอ้โห มีคนมาว่ะ ชิบหายแล้วครับปืนอะไรไม่รู้ครับเก็บเสียง เอ อาร์ ป่ะวะ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ดแน่เลยอ่ะ อุ้ยมันวิ่งมาว่ะ ต้องบอดนี่ว่าเดี๋ยวเขาอยู่ไกลนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มัน คลื่นเสียงมันไกลมากนะเรายิงมาจากไกลๆ เนี่ยบอดหันไปแล้ว บอดหันไปทางนู้นคือน่าจะอยู่ไกลๆอ่ะ โอ้โห เห็นได้ไงวะ อุตส่าห์แบบ <laughs> เอาเสาไฟหลบ มันมาจากไหนวะขอดูหน่อยดิ คือเขา ตอนนั้นผมผมก็เพิ่งวิ่งมานะ น่าจะมาเก็บ safe เหมือนกับเราอะแหละโอ้โห thermal ทุกคน ถามจริง เสียดายว่ะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขา thermal นะครับเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยคือผมเล่นอยู่ตรงเนินแล้วก็พยายาม เห็นป่ะพยายามเนี่ยพอเราโผล่ปุ๊บสีขาวมันโผล่เลยเขาเห็นเราเป็นสีขาว เสียดายนะถ้าเกิดเราได้ลั่นได้ลั่นสักนัดนึงก่อนเผื่อเข้าเข้าหัวเขาเราอาจจะรวยเลยนะ ผมรู้สึกว่าปิงมันเริ่มจะเยอะสี่สิบกว่าทุกรอบแล้วนะครับ แล้วเราก็ตายไปทุกรอบด้วยเนี่ย <laughs> จะได้รอดไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ย เทเทปีปราอยู่บอสหรือเปล่าเสียงแบบอุ้ย ถ้ายิงมาอย่างนี้ นี่เข้าหัว ผมว่าบอลแล้วครับ ลูกน้องมันห้าว ลูกน้องมันโอ้ยกระสุนหมดลืม reload ผมตายรอบที่แล้วแล้วผมไม่ได้ reload ไว้หรอ เฮ้ยมีคนมา ทุกคนมีคนมา ผมว่าเขาน่าจะมาเพราะว่าบอทเป็นยิงใส่เราเมื่อกี้ เอาละครับ เอาละครับทุกคน มีคนมาครับ น่าจะมาหุ้ย มีคนมาส่อง เขาเห็นเราปะเนี่ยไอ้มนุษย์ <laughs> งูฉกฉกไปหนึ่งคนครับ พิษมันแรงอะนะงูตัวนี้อ้าวสถานีเคเบิลมีคนกดออกแล้วครับเพิ่งห้านาทีเองกดแล้วเหรอผมจะโดนเพื่อนเขายิงไปเนี่ยไม่รู้มีเพื่อนหรือเปล่าเกาะสี่ อุ้ยผมยิงโดนเกาะเขานี่ว่า หมวกผมไม่ได้ยิงโดนนะครับ อย่านะอย่านะ อย่านะครับอย่านะครับแป๊บนึงครับเก็บกระเป๋าก่อนครับ เสียวอ่ะเสียวโดนยิงมากเลยตอนนี้ โอเค ลีคันเตอร์เอามาก่อน มันบอสหรือเปล่าวะ นั่นไงผมว่าแล้วบอส อะไรเยอะเลย ร้องทำไมเราไอ้บอส อืม เอ เค ร้อยสองแต่งเต็มครับ ยิงโคตรนิ่ง
Wow.
อะไรอะโหมันขึ้นมาได้ไงวะ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอยิงให้หมด กระสุนเอ้า reload ไม่ได้เอ้า ผมไม่ได้ค้นใช่ไหมเนี่ย มาให้หมด มาให้หมดคือคนนี้เขาไม่มีแม็กหรือเปล่าเนี่ยเอ้าคนนี้ไม่มีแม็กสำรองเหรอน่าจะอยู่ในกระเป๋าปะ กระสุนเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยครึ่งเดียวเฮ้ย เอ็ม เก้าเก้าห้า เดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งทุกคน เมื่อกี้มัน เก้าเก้าห้าว่ะกระสุนห้าเหรอ เจาะห้าเม็ดละพันครับแล้วผมเอาไปยิงบอทไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้เช็คกระสุนไงตอนแรก โหยิงไปกี่นัดวะเนี่ย สามสิบเจ็ดยิงไปสามสิบสามเอ้ยยิงไปยี่สิบสามนัดครับโอ้ my god ดูดิของแต่งอย่างแพงเลยอะแปดหมื่นห้าเปิด safe ก่อนแล้วกันนี่ตรงนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้ safe ฟรีหกสิบวิ ก็นั่นแหละพยายามมาเปิดก่อนแล้วกันนะครับ กดไว้เพราะมันต้องรอหกสิบวิ ที่เหลือเราก็ฟาร์มไปแล้วกันเสื้อกันหนาวอยู่ไหนมาแจ็คเก็ต เผื่อได้แบบ ของดงของดีอะไรอย่างงี้ อู้หูเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นจ้ากุญแจ ถ้าโชคดีอาจจะได้พวกกุญแจเป็นแสนก็มีนะครับกุญแจดอกละสองแสนหรือกุญแจเจ็ดแสนโมเตลอะไรแบบเนี้ย พยายามค้นให้หมดนะครับพวกปิดกั้นอย่างเงี้ยอุ้ยนึกว่าแจกันเชือกเชือกกล้วยห้าพันบาท สถานีเคเบิลมีคนออกไปอีกรอบอ่ะทุกคน เอาละแต่เราไม่น่าจะไปทันนะ หนึ่งนาทีไม่น่าทันนะครับเพราะว่าเราจะเอาสไนวิ่งเข้าไปยิงใกล้ๆก็ไกลอยู่เหมือนกันตรงนี้ผมดักประจำนะครับคือก็ไม่ใช่ว่าดักประจำอย่างนั้นนะแต่หมายถึงผมเคยมานอนรอตรงเนี้ยไม่มีคนผ่านเลย เออคือมันอยู่จุดสูงด้วยไง ก็เลยเหมาะแก่การซุ่มยิงนะครับนอนงูแต่ว่ารอบนี้รู้สึกเงียบๆนะปิงก็ยังเยอะอยู่เลยเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะในนี้มันมีเซฟฟรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนชอบมาเหมือนกัน ตะโกนหาบอสเธอหรือ นั่นน่ะฮ่าฮ่าตู้ฮาลามันบอสเฟสปะวะ แป๊บนึงนะครับทุกคนเพื่อความชัวร์ เนี่ยมันมันหลบอยู่อุ้ยขนาดเรายังไม่โผล่เลยมันยิงแล้วผมว่าบอสแล้วผมว่าบอสเกิด ผมว่าบอสเกิดละ เนี่ย ฮ่าฮ่าตู้ฮาลาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือผมว่ามันเป็นบอสนะ ดูมัน เดี๋ยวลองกระโดดดูซิมันจะยิงเราได้ไหม เนี่ยดูมันดิทุกคน <laughs> มันล็อกเป้าอ่ะ ดูมันยิงกด ยิงกด ยิงกดเหรอ โอ้โหดูมันเกรียนว่ะปืนฟอร์ วิ อันนี้แค่ลูกน้องใช่ไหมเนี่ย เอาบอลไม่เกิดเหรอ บวกสี่เต็มครับ ขอก่อนเลยแล้วกัน หมื่นห้า โหแล้วดูลิกแล้วคือมันใช้แต่แบบไอ้นี่ด้วยนะ มันใช้แต่ปืนฟอร์ด้วยนะไอ้พวกเนี้ย โอ้ my god อืมผมว่าใช่ละมันยิงล็อกเป้าอย่างนี้ ผมว่าใช่แล้วครับอันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับตู้เซฟฟรีมันอยู่ชั้นบนตรงนี้นะ มันจะมีเซฟไอ้หกสิบวิอยู่นะครับ มันมีคนดักไว้เนี่ย เจ๋ นี่ไงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดไว้หกสิบวิ เดี๋ยวรอเลย <laughs> เดี๋ยวรอบอสขึ้นมาผมว่าบอสแล้วล่ะเพราะว่าดูจากลักษณะการตะโกนของลูกน้องมันอ่ะใช่เลยอ่ะ ดูมันยิงกดดูมันยิงกด เฮ้ยบอสเฟสปะน่ะโหมันยิงผมหักสองเลย ไอ้มนุษย์ มนุษย์บอท มานี่เพื่อน ส่องอะไรเล่านี่ล่ะเต็มหัว อ้าววิ่งวิ่ง วิ่งอยู่กับที่ครับ <laughs> นี่ไงบอสเฟสจริงด้วยทุกคนเห็นปะ โอเคบอสเฟสน่าจะกระสุนสี่นะครับ เอส วี ดี แต่เราไม่เอาไปนะครับผมจะเอาไปแค่กระสุนแล้วก็ของแต่งพอละ แหวนมา แหวนขายได้เท่าไหร่วะเนี่ย เกาะเกาะหลีกอันนี้รู้สึกจะ สองหมื่นห้าป่ะ งั้นเราเก็บไปนะครับกระเป๋ายี่สิบแปด เราก็จะเฮ้ย
Oh my god!
ทุกคนคีย์การ์ด สามแสน มันคือการ์ดฟ้าคลังแสงครับเนี่ยผมก็มีนะ มัน drop อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหลุงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปค้นศพอาจจะมีอยู่ในลูกน้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปค้นศพลูกน้องนะ โอ้โหสามแสน มา เก็บเฉพาะของที่เต็มแล้วกันหมวกไว้นี่ เดี๋ยวไปดูศพลูกน้องนะครับว่ามีอีกหรือเปล่า รวยละรอบนี้ สามแสนเลยเหรอพี่ไม่มีใครดักนะครับมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ สี่ห้าผมว่าห้าแสนถึงนะห้าแสนอะเพราะว่าคีย์การ์ดก็สามแสนกว่าละ มันแพงที่อะไรวะทุกคนเจ็ดแสนเนี่ยเดี๋ยวนะ ฟอร์ฟอร์ก็ไม่ได้แพงอะไรอ่ะเกาะเต็มหมวกเต็มคีย์การ์ดสามแสนสองแล้วก็ปืนปืนกับกระสุนก็แสนกว่าอีกนะ เออมันเจ็ดแสนจากอะไรวะเนี่ย มันดูแบบแปลกๆนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ โหแต่ออกเจ็ดแสนนะครับโหยิงหนึ่งคนเองอะเนี่ยคือทำให้ผมแบบต้องรีบค้นหากระเป๋ากระเป๋าของลูกน้องบอสกับบอสเลยอะคือแบบได้คีย์การ์ดสามแสนเฉยก็ยิงไปหนึ่งนะครับออกเจ็ดแสนประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม